Forbidden Siren คือเกมที่ตั้งมาตรฐานใหม่ของความสยองขวัญทางจิตวิทยาบน PlayStation 2 มันไม่ใช่แค่เกมเอาชีวิตรอด แต่คือปริศนาแห่งความเชื่อ คำสาป และการบิดเบือนของมิติเวลา ผลงานชิ้นเอกนี้มาจากคุณเคอิจิโร่ โทยาม่าผู้สร้าง Silent Hill ซึ่งเลือกที่จะพาเราออกจากความสยองขวัญแบบอุตสาหกรรม สู่ความสยองขวัญแบบ folk horror ในชนบทญี่ปุ่น เรื่องราวถูกบอกเล่าผ่าน 10 ตัวละครตลอด 3 วัน ด้วยไทม์ไลน์ที่ไม่เรียงตามลำดับ การกระทำหนึ่งในอดีตส่งผลต่ออีกเหตุการณ์ในอนาคต ผู้เล่นต้องทำตัวเป็นนักสืบที่ตามเก็บเอกสารสำคัญ เพื่อประกอบภาพรวมของโศกนาฏกรรมในหมู่บ้านฮานุดะที่ถูกกลืนกินโดยทะเลสีแดง และเสียงเรียกอันน่าสะพรึงของ Siren เพื่อเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านฮานุดะ เราต้องย้อนกลับไปนับพันปี สู่ปีคริสตศักราช 684 ณ ที่ซึ่งดาดัตซึชิ เทพเจ้าที่แท้จริง คือสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ได้ตกลงมาในสภาพบาดเจ็บ ชาวบ้านที่หิวโหยได้กินเนื้อของมัน การกระทำที่ต้องสาปนี้ได้ให้ชีวิตอมตะแก่หญิงสาวคนหนึ่งนามว่าอิซาโกะยาโอะทำให้เธอถูกเรียกว่ายาโอะบิคุนิ อิซาโกะจึงกลายเป็นผู้บงการ ผู้นำศาสนามานะตลอดหลายศตวรรษ จุดประสงค์เดียวของเธอคือการชดใช้บาปและการฟื้นคืนชีพดาดัตซึชิอย่างสมบูรณ์ ด้วยการบูชายัญทายาทที่มีเลือดต้องสาปของเธอเอง ซึ่งก็คือตระกูลคาจิโร่ ในวันที่เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น มิยาโกะคาจิโร่เด็กสาวผู้ถูกเลือกกำลังถูกบูชายัญ แต่เมื่อฮิโยยะสุดะเข้ามาขัดขวางพิธีก็ล้มเหลว มิติเวลาในฮารุดะจึงฉีกขาด หมู่บ้านถูกดึงเข้าสู่โลกอื่น ที่เต็มไปด้วยน้ำสีแดง ซึ่งเป็นเลือดของดาดาซุชิ นี่คือจุดเริ่มต้นของการแพร่กระจายของชิบิโตะ ชิบิโตะคือเอกลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดของเกม พวกเขาเป็นร่างมนุษย์ที่ถูกควบคุมโดยชิริโอะวิญญาณควันของดาดาซุชิทำให้พวกเขามีความสามารถในการฟื้นคืนชีพอย่างรวดเร็วหลังจากถูกโจมตีจนสลบ นี่คือการบังคับให้ผู้เล่นต้องรับรู้ถึงความอ่อนแอของตนเอง เพราะการต่อสู้คือเรื่องไร้ประโยชน์ สิ่งที่ทำให้ชิบิโตะน่ากลัวกว่าซอมบี้คือพวกเขายังคงมีสติปัญญาและความทรงจำในระดับหนึ่ง พวกเขาใช้อาวุธได้อย่างชำนาญตามอาชีพเดิม ยกตัวอย่างเช่น ชิบิโตะนักล่าที่ใช้ปืนไรเฟิล ชิบิโตะตำรวจที่ใช้ปืนพก และที่สยองที่สุดคือ พวกเขายังคงทำกิจวัตรประจำวันซ้ำๆ อย่างไร้จุดหมายในโลกที่บิดเบี้ยว เช่น ชิบิโตะแพทย์ที่ยังตรวจคนไข้ในโรงพยาบาลที่ว่างเปล่า ชิบิโตะแม่บ้านที่ยังคงกวาดพื้นบ้าน ชิบิโตะที่ยืนมองกล้องโทรทัศน์ในจุดที่ไม่มีอะไรให้มอง และนี่คือที่มาของกลไกไซแจ็ค ผู้เล่นต้องจูนเข้าสู่ภาพที่ชิบิโตะเห็น เพื่อทำความเข้าใจรูปแบบการลาดตระเวนของพวกเขา และวางแผนการเคลื่อนที่อย่างละเอียดถี่ถ้วน นี่ไม่ใช่แค่เกมเอาชีวิตรอด แต่คือการยอมรับและใช้ประโยชน์จากสายตาของความตาย การกลายพันธุ์ของชิบิโตะจะคืบหน้าไปตามความเข้มข้นของการครอบงำ เพื่อทำหน้าที่เฉพาะในการสร้างรังให้แก่เทพเจ้า เช่น ชิบิโตะสุนัข มุ่งเน้นการลาดตระเวนภาคพื้นดินด้วยความเร็วสูง พวกเขาถูกบังคับให้เดินสี่ขา และใช้การดมกลิ่นเพื่อตามรอยผู้รอดชีวิต ชิบิโตะแมลงวัน เป็นชิบิโตะพลซุ่มยิงที่ร้ายกาจที่สุด พวกเขาบินลาดตระเวนจากอากาศด้วยปีกขนาดใหญ่และถือปืนไรเฟิลที่มีความแม่นยำสูง ทำให้การข้ามพื้นที่โล่งเป็นเรื่องที่เป็นไปแทบไม่ได้ ชิบิโตะดักแด้ ขั้นสุดท้ายของการกลายพันธุ์ ร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยดักแด้คล้ายหนอนแมลง มีความทนทานสูงมาก เป็นสัญญาณว่าการมาถึงของดาดัตซึชิใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ดาดัตซึชิเองไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ดุร้าย แต่มันคือความว่างเปล่าที่หิวโหย มันเพียงต้องการดูดซับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเข้าสู่กระแสเลือดของมันเอง เสียง Siren คือเสียงเรียกให้เหล่าผู้ที่สัมผัสเลือดของมัน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอันเป็นนิรันดร์ของมันเอง การยุติหายนะต้องอาศัยการรวมพลังของหลายตัวละคร คิโยยะสุดะ ซึ่งได้รับเลือดต้องคำสาปของมิยาโกะที่ทำให้เขาสามารถต้านทานการกลายเป็นชิบิโตะได้ เขาเข้าสู่มิติอินเฟอร์โนซึ่งเป็นมิติหลักของดาดัตซึชิ และใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์โฮมูระนางิ และรูปปั้นอุเยนในการตัดศีรษะของเทพเจ้า แต่ชัยชนะนี้คือความเศร้าสลด เมื่อดาดัตซึชิถูกทำลาย มิติของฮานุดะก็เริ่มพังทลาย อิซาโกะยาโอะที่แก่ชราลงทันที ก็รีบคว้าศีรษะของดาดัตซึชิ และถูกดูดเข้าไปในกระแสเวลา เธอได้ย้อนเวลากลับไปสู่ยุคโบราณเพื่อส่งมอบศีรษะของเทพเจ้าให้แก่ตัวเองในอดีต นี่คือความหมายที่แท้จริงของ Forbidden Siren เหตุการณ์ทั้งหมดคือวงจรที่ไม่สิ้นสุดที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยเจตจำนงของอิซาโกะ สุดท้ายมีเพียงเด็กน้อยฮารุมิโยโมดะ เท่านั้นที่รอดชีวิตและกลับสู่โลกจริง เพราะเธอไม่เคยสัมผัสกับน้ำสีแดงเลย ส่วนคิโยยะสุดะแม้จะรอดจากการกลายเป็นชิบิโตะ แต่ก็ถูกสาปให้เป็นอมตะ และติดอยู่ในซากปรักหักพังของฮานุดะไปชั่วนิรันดร์ Forbidden Siren ไม่ได้ให้คำตอบ แต่ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกว่ามนุษย์เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ เมื่อเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าที่อยู่เหนือกาลเวลา วงจรแห่งความตายยังคงดำเนินต่อไป